สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่ครูมายจะมาอธิบายเกี่ยวกับโปรแกรม Just Do It นะคะ นั่นก็คือโปรแกรมนี้นะคะ แค่ลงมือทำคุณก็สำเร็จแล้วนะคะ โปรแกรมนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อายุไม่เกิน ห้าสิบ ปีนะคะ น้ำหนักไม่เกิน แปดสิบ กิโลกรัมนะคะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ สามารถเข้าร่วมโปรแกรมนี้ได้นะคะ โปรแกรม Just Do It นะคะ ก็จะประกอบด้วยส่วนของ Just นั่นก็คือเข้ามาดูโปรแกรมตารางออกกำลังกายครูก่อนนะคะ ซึ่งครูมายออกแบบไว้ให้แล้วนะคะ โปรแกรมในส่วนของ Just จะเป็นตารางที่ครูมายจะอธิบายพวกท่าออกกำลังกายต่างๆนะคะ ให้ทุกคนเรียนรู้แล้วก็เข้าใจก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปปฏิบัติจริง นั่นก็คือโปรแกรม Do It นะคะ ซึ่งจะทำต่อเนื่องเป็นคลิปยาวๆต่อเนื่องเลยนะคะ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ ในตารางนี้นะคะจะเป็นคลิปของครูมายทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งครูมายเป็นคนอธิบายทั้งหมดเลย แล้วก็ทำเองทั้งหมดเลย ให้ทุกคนได้ทำตามอย่างง่ายมากนะคะ ในส่วนของโปรแกรมนี้เราจะเน้นการดูแลตัวเองนะคะ คือไม่ต้องส่งการบ้านหรือว่าส่งการบ้านอาหาร ไม่ต้องส่งการบ้านออกกำลังกาย คือเอาโปรแกรมไปแล้วก็ไปทำได้เองเลย และที่สำคัญนะคะ ราคาถูกมากเลยค่ะ สาม เดือนนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ เพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน สาม เดือนซื้อเพียง สองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มั่นใจว่าจะทำสามเดือนได้ไหมครูไม้ก็จะให้แบ่งซื้อทีละเดือนนั่นก็คือเดือนละ เก้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนหนึ่ง เดือนสอง แล้วก็เดือนสามนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ ว่าจะตัดสินใจยังไงคะ แต่ครูไม้คิดว่าทุกคนอ่ะสามารถทำได้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ที่บ้านหรือว่าจะไปเที่ยว หรือว่าจะไปข้างนอกภูเขาทะเลคือสามารถทำได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของโปรแกรม Just Do It นะคะ จะมีส่วนประกอบก็คือหนึ่งนะคะ คือการ warm up นะคะ คือเป็นการอบอุ่นร่างกายก่อนที่จะเข้าในส่วนของการ weight training นะคะ นั่นก็คือการเสริมสร้างกล้ามเนื้อโดยการใช้ body weight นะคะ ร่างกายของตัวเองแล้วก็ดัมเบลหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็ไปทำต่อด้วยการ cardio นะคะ นั่นคือการ burn ไขมันนะคะ และสุดท้ายนะคะ เป็นโปรแกรมยืดเหยียด ซึ่งทุกคนต้องทำ เพราะว่าป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะคะ ไม่ให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บนะคะ หลังออกกำลังกายทุกครั้งนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ ครูมายอยากให้ทุกคนมาเข้าร่วมโปรแกรมกันเยอะๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ครูมายจะแปะรายการติดต่อไว้ข้างล่างนี้ นั่นก็คือให้ทักไปที่ ไลน์ at sixpackclub นะคะ จะมีแอดมินคอยตอบนะคะ แล้วจะมีแล้วมาเจอกันใน ไลน์ at Just Do It นะคะ ทุกคนคะ โปรแกรมนี้นะคะไม่ใช่โปรแกรม train ออนไลน์นะคะทุกคน เป็นโปรแกรมเน้นดูแลตัวเองนะคะ ไม่ต้องส่งการบ้านอาหาร แล้วก็ไม่ต้องส่งการบ้านออกกำลังกายนะคะ อย่าเข้าใจผิดกันนะคะทุกคน เน้นดูแลตัวเองนะคะ ง่ายๆนะคะ แค่ซื้อโปรแกรมนี้ไปก็สามารถทำเองได้แล้วนะคะ แล้วมาเจอกันในโปรแกรมเยอะๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ